เอาแล้วดักแมน
เอาแต้มดิอย่างเงี้ยแต้มดิ
ดักแมนคิวสติลได้เนโคสิต
ได้เป็นเนโคสิตครับ
ยอนคิวเจ็บหนักมากโดน
โดนโดนโดน
อีเอ แล้ว
และเรียบร้อย
เนโคสิต นี่ไง
บอกแล้วว่าอย่าให้พวกมีคูณแปด
เนโคสิตเป็นทางด้านของเอ็กซี่ครับไปไปตอนนี้
ก็ตึง ตึงจัด
มีเจอตัวนะ
เอีย
ตึงจัดอุ้ยสแนปสแนปสแนปแบบสแนปสแนปแบบสแนปหมดเลย
เอฟยู มีการมองว่าเรียบร้อย ยกขวามายังรออยู่แล้วมีรถขนาด
เข้าเนินพอดี
เอา
ข้าง
โอ
เอ็นโคสิต
มาเอ็กซ์เฮด้จอแต่พี่บอส
ยเชี่ย
เลย
ลงมาสามสองแล้วสามสองเอาได้ด้วยครับผมเพอร์มูลแล้วปิดเอฟ
เอาเลยโอ้เฮอร์มูดบอกเสร็จ โอ้เฮอร์มูดบอกเสร็จเลย
แอลจบสิบสองไปอย่างรวดเร็วครับ
งี้เสร็จเลย
ก็ timing เดียวกันนะแต่ว่าหน้าของเพอร์มูเนี่ยได้เซตเล่นก่อน
ชาร์เปอร์มา ชาร์เปอร์มา
เอาแล้วดิสามต่อสี่นะแบบนี้ฮะกับชาร์เปอร์
เฮียแม่งตีกันขอบวงยับเลยว่ะไอ้เหี้ย
มีเซตทันหรือเปล่าครับเพอร์มูแล้วเนตโหมารัวๆซูเปอร์แจ็คไม่ได้นูริลทันเดอร์ไปให้ตีน้อยก่อนกลายเป็นสามต่อสาม
เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะวงมันยากเกินเหรอ ไม่เข้าแม่งแล้วเหรอเครียดกันเลยเหรอ
แล้วแฟดไปเอาซูเปอร์แจ็คน็อกดาวน์ไปเหมือนกันครับผมแล้วโดนเนตมาจากบอลโบแล้วเจไดไปได้แฟลต
เครียดตีกันหนักมากแล้วเว้ยวงสี่เหลือสามสิบสามเจ็ดคนตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะผมสังเกตเลยอะแบบเหมือนมันเดือดขึ้นเรื่อยๆแล้วว่ะ
ยังไงฮะไฟตรงนี้ชาร์เปอร์กับเพอร์มูด
ปล่อยทุกอย่างฮะเรนเจอร์เอ็ก
และคือมิดกูชอบเลยสไตล์เนี้ยกูบอกเลย
ระเบิดสามสิบสี่บอโบสถือแฟดยิงปูชิวไปได้สองน็อกดาวน์กับเบลมอนเลยครับผมสี่เจ็ดฟุกกี้ฟูโซนเอาไปน็อกดาวน์อีกหนึ่งฟุกกี้ระเบิดเก็บทางด้านตีน้อยรวมไปถึงแลนเจเองน็อกดาวน์ไปสี่เจ็ดก็เผาตัวเองไปแล้วเจไดตะเบคูณสามมาตองเคยังไม่มีคิวนะครับชาเปอร์ตัดภาพมาเอาดูตาเกิร์ดเก็บเบลมอนน็อกดาวน์เหลือคนเดียวแต่แสบจริงๆฮะ
ชอบมากกูบอกเลย มิดกูชอบมากเลยสไตล์เนี้ย พักก่อนเลยต้องรีบเข้ากลางแต่พักพักนี้ไม่ต้องเข้าละกูบอกเลยเผลอๆไปแจมอย่างเดียวเลย
เอาแล้วดิ
ยังไม่ง่ายครับผมจะปิดทางด้านของ สี่เจ็ด ไม่ง่ายครับเสียไปสองฮะ
แล้วบูชิวรออยู่แล้ว
แล้วโอ้ยทำได้
อืม
เรียบร้อย
ดีกว่าครับผมแบบนี้จะดึงน้องๆกลับมาได้หรือเปล่า
อุ้ยกลางตารางไปหมดแล้วครับแปดถึงสิบสองนะตอนนี้กลายเป็นว่าสิบสามถึงสิบหก
นี่ไงได้แต้มนี่ไงได้แต้ม
ต้องเร่งเครื่องแล้วครับ Back to Basic จบอันดับที่สิบฟุกกี้ไหลตายเพราะว่ามูลเหลือสองคน
ใช่ ครับผม เอา แล้วเหมือนเจคอบจะเข้าไปคิวสตีลมาได้จังหวะนี้เรียบร้อยครับผมเป็นทางด้านของเจคอบเก็บปูชิวไปเดทเทรดจบเก้านะครับผมพอไปได้คอปเปอร์มาฮะ
นี่ไงเอาไป โอ้โหถ้ายิงคนข้างหลังได้นะ โอ้ละมิดโอ้โหสวย มึงแล้วมึงดูวงดิเฮีย
อีที เอ็นก็
ไปอีกแล้วไอ้สัส
เหมือนจะเครื่องติดแล้วหรือเปล่าตั้งแต่เมื่อวานเกมสุดท้ายฮะ
ไปอีกแล้วเพิ่งเพิ่งเพิ่งเข้าวงกันมาไปอีกแล้ว
วงออกขวาสุดนะแบบนี้เอรีนาน่าจะมีพื้นที่เล่นเยอะที่สุดแล้วนะตอนนี้ครับ
โอ้โห PUBG
ใช่ครับผม
มึงบ้าปะเนี่ย
แม่นะผม อี ที เอ็น กลายเป็นว่ามาติดอยู่กับโกเซนมุมนี้ฮะน่าจะต้องเคลียร์กันก่อนข้างหลังก็มีคิวคอนเฟิร์มอีกหนึ่งทีมครับโอ้โหแล้วเนตหาร
เพิ่งเข้ากันมาไปอีกแล้ว
อุ้ย
กันมาแต่ว่ายังไม่ถึงน็อกดาวน์ครับ
ขาสองเมตรเท่านั้นโยชิเดินเลย แต่เหมือนจะไม่ได้เรียกเพื่อนออกมาเดินด้วยนะครับอ่าตัดสินใจกลับไปเล่นที่บ้านครับ
ครับ
เรือแบบนี้แล้วซิตี้ เอ็ม เคเก็บ
อ้าว
headshot บอลโบสไป
เอฟดับเบิลยู
สามออกจากเกมอะ
คงต้องเลื่อนไหลขวานะผมว่าเวเราน่าจะโอเคอยู่นะ
หกคิวแล้วเอรีนา
ขยับออกมาเล่นข้างนอกวงนะเพราะว่ามีพื้นที่ในวงอยู่แล้วครับ
ว่าแปลกๆอะ
เอรีนาตัดมาที่
PUBG
MiTH ครับ แต่ขอบวงไว้แล้วนะเป็นนักแมนนะที่มาจองพื้นที่ไว้ให้ก่อนครับกลายเป็นว่าหันมาโฟกัสกับ อี ที เอ็น ที่อยู่นอกวงนะตอนนี้
ครับผม
ใช่ครับ
อี ที เอ็น เนี่ยแหละจะเข้ายังไงเพราะว่าโกเซนกับ MiTH เนี่ยรอรับอยู่แล้วครับ เนี่ย
เนโครสิตครับผม
โอ้โหแล้วมารอดักเลยโกเซน
ลูกรักบ้าอะไรเป็นอย่างนี้
เอ้ย
ลูกรักก็บ้าแล้ว
กดไว้ให้ครับ
เหมือนจะโดนคิวคอนเฟิร์มมาจากข้างหลังแล้วจอปเปอร์อโยชิมาก่อน
ใช่ครับนี่ไง
โอ้โหโยชิฮะ
อ้าวแล้วดักแมน
เอา
ดักแมนคิวสติลได้
แต้มดิอย่างเงี้ยแต้มดิ
ได้เป็นเนโครสิตครับ
เนโคสิต
เอาอีกแล้วฮะตรงนี้
เอฟ ดับเบิลยู อย่าขึ้นขอร้อง
เอ็ม ไอ ที เอสได้มาแล้วเพชรเดชไปได้ชอปเปอร์นี่ฮะมาดักก็จริงนะแต่ว่าหลังเปิดนะ
ไม่ใช่งานของนาย นายต้องไปอีกเวนึง ไม่ใช่งานของนายงานของนายคืออีกฝั่งนึง
เหมือนจะเสียหายเองหรือเปล่าสำหรับโกเซน
อย่ามาอย่ามาเอฟ
เอ็มไอหมุนมาตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ดับเบิลยู
โอ้เหลือเชื่ออันเดอร์เดี๋ยวเรด้าจะจัด
ครับ
คือเหมือนกับว่าค่อยๆกระชับพื้นที่เข้ามาแล้วก็หา kill หา steal มาได้เรื่อยๆด้วยนะ
อืมถูกต้อง
ใช่ครับผม
โอ้สวยงามเลยครับ
ฮะอุ้ยแล้ว เจ เค อาร์ ไหลเข้าไปชิดแล้วครับ
อืมคือเช่นเดียวกับท่านของโกเซนเหมือนกันนะตอนแรกเนี่ยเหมือนจะ
ถ้าเกมนี้แชมป์ได้คือเก่งมิดกลัวบอกเลยเก่ง
ขยับยากเขาอยู่นอกเพโซน
ผมคิดว่าวงน่าจะกลับขึ้นมาบนแล้วนะผมคิดว่ามัน
เฮ้ยปิดเลย
แต่ไหลกลับมาแล้ว
น่าจะน่าจะไม่ล่างขนาดนั้นสามสี่วงแล้วนะ
แล้วลงรถ เอ
เหลือหนึ่งแล้วไป้ทีครับผมได้ไปมุม
ยอิง
อุ้ยยังโดนอีก
นี้โดนจิ้มอยู่
เช็คซิ่ง
แล้ว ยังไงเอ่ยมุมนี้เป็นติซี่เช็คซิ่งดักแมนมาพร้อมกันเลยดักแมนเก็บคิวไปครับผมพอไปได้อิงมาขออยู่มุมนี้แล้วเป็นตองเคไม่น่ารอดแล้วครับแบบนี้
สวยเอาไปอีกหนึ่ง ตัดเอาหมด บอกเลยเอาหมด ดีนะแม่ง
เฮ้ยแล้วตอนนี้เอียนน่าเล่นง่ายที่สุดแล้วดัก
ทีมที่อยู่หลังเฮ้ย
เรียบ
แมนปิดโกเซนจบอันดับที่แปดเหลือเจ็ดทีมรวมถึงตองเคไหลบูโซนตายไปครับผมครับเป็นศพของเอ็มไอเทนหรือเปล่า
เม็ดเดียวเที่ยวหวัน ดีนะหลังเราไป เอฟดับเบิลยูเว้ยเขาไม่ค่อยกล้าขึ้นครับเขาไม่ค่อยกล้าเล่นครับซีซั่นเนี้ย
น่าจะใช่นะเพราะห้าคิวไปแล้วฮะ
ใช่ครับ
ถ้าเป็นทีมกล้าเล่นน่ะหลังเราอาจจะเจ็บปวดได้เว้ย
โอ้แล้วรอเรามาดักขวามือต่อเลยฮะสำหรับ MiTH ครับซึ่งมีชาร์เปอร์นะ
อ๋อเขาติดชาร์เปอร์อยู่สุดยอดชาร์เปอร์สุดยอด
ยังเข้าไม่ได้ด้วยฮะเพราะว่าโดนดักอีกทางนึงก็คือ FW ครับ
เยี่ยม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  เยี่ยมมากชาร์เปอร์เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเลย
แต่ทำไมแต่ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเอ่อพ่อมูดไปเร็วเนี่ย
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย
ครับ
แล้วเอลีน่าถึงไก่อาจจะกลับขึ้นมาอยู่ที่สองนะครับ เอลีน่ามีโอกาสนะอยู่ที่จำนวนคิวนะครับตอนนี้
เออ เป็นไปได้ ใช่ใช่แล้วสิบห้าสิบหกคิวเนี่ยมีโอกาสถึง
เออเพราะตอนนี้ได้มาเจ็ด นะครับโอ้ต้อง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
ประเด็นคือตอนนี้อันดับที่แปดถึงที่สองไปสะดุดกันอีกแล้วทำให้แกประหว่างอันดับที่ห้า
รอดู
หก เจ็ดเนี่ยห่างไปจากอันดับที่แปดพอ
โอ้ยอย่างนี้แต้มเลยดิ
อ่า
สมควรนะพอตัวเลย
ทำดีซัปเปอร์ทำดีเยี่ยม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 
ส่วนโซนทางตารางมีอีกหนึ่งทีมที่ยังอยู่กันครบนั่นคือนี่ฮะ เอฟ ดับเบิลยู
เฮ้ย
โอ้โหแล้ววง
และชาร์เปอร์เหลือแค่
กูบอก
ดีดมา
สองด้วย
แล้วว่า
เฮ้ย
โอ้โ
โอกาสมาไอ
เอียรีน่า
ห
สัตว์โอกาสมาไอเฮีย
ต้องเข้ามาหาครับ
ถ้าแบบนี้
แต่เอรีน่าสบายสุดว่ะผมว่า
แก้วงมากันจนโอกาสมา
เพราะตรงนี้เขาต้องซัดกันก่อน MiTH เอฟดับเบิลยู
เฮ้ย
Sharper Thunder เขาไปอยู่อะไรตรงนั้นครับ
ทันเดอร์ไม่น่ารอดแล้วครับแบบนี้
ปั๊มยาสู้วงอยู่ตอนนี้แล้ววงเฟสที่หก
อืม
ไม่น่าทันแล้วฮะแบบนี้
ถ้าจบแบบนี้เท่ากับว่าจะได้ placement point ไปหนึ่งแต้มนะครับ
พูดแต่แต่คือถ้าชาร์เปอร์โดนเคลียร์ไปเอฟ
ใช่ครับเป็นห้าคะแนนรวมในเกมนี้นะครับเพอร์มูด
ดับเบิลยูขึ้นเราแน่ว่ะผมว่า ไม่ง่ายนะเกมเนี้ยผมเราจะโดนแซนด์วิชเลยนะเว้ย
โอ้เท่ากับว่าทางด้านของเอ็ม
ว่า เอฟดับเบิลยู
ไอทีเอช
เองก็เล่นเราครับ
กับ E Arena มีโอกาสแซงครับในเกมนี้
ครับ ขยับมาแล้วให้ MiTH ครับ
โอ้มันและแน่นอนครับผมถ้าเกิดว่าเปิดมาเกมแรกปุ๊บอันดับโซนโคต้ามีการแซงกันเกิดขึ้นนะ
เฮ้ย
ผมว่าเราใส่เพิ่มมูดว่ะ
เจเขายังล็อกขาดอยู่นะ
เกมเนี้ย
เห็นเหรอแล้วเคาะมุมนี้ลีออนคิวฮะได้ก๊อตแมนน้องดาวไปเหลือพอเลยครับคนเดียว
เรียบ
ครับ กดยาวๆครับมุมนี้คิวคอนเฟิร์มมาจากข้างหลังอีกทีนึงฮะแต่ฝั่งซ้ายก็มีอีอารีนานะแล้วเขาต้องเข้า
โอ้
ใช่ครับ
วงครับ
อีอารีนาแม่ง
แล้วเห็นหัวเรียบ
แล้วเห็น โอ้โห
เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์แชมป์สูงมากเลย
เรียบร้อยเป็นเรนเจอร์เอ็กครับผมและลีออนคิวไปได้ก๊อตแมนมาเหมือนกันครับผมครับหลังมันโผล่พอดีฮะ
อีอารีนาเกมนี้ เพราะเขาก็กระจุกกันหมดอะ ต้องดูครับว่าอีอารีนาจะซนจนแบบซนจนเอฟ
ชาร์เปอร์หนีออกไปอีกหนึ่งแต้มครับผม
ดับเบิลยูไม่ตีมิดแล้วไปตีเขาไหม
ขอยาวๆครับเจขอบไล่เฟสเด็ดโดนหนึ่งเม็ด
อุ้ยอุ้ยโดนโดน
มอโลตามมาลีออนคิวเจ็บหนักมากโดนอี
โดนโดนโดนสวย
เอ แล้วขาดเม็ดเดียวสุดท้าย้เข้าหัวเลยครับเจคอบ
โอ ย ยังได้อยู่นะระยะนี้ยังไงทางด้านซ้ายก็ยังมีอีกหนึ่งทีมคิวคอนเฟิร์ม
แต่ชุบได้ว่ะ
ใช่ครับ
โอ้โหโล่งมากอ่ะข้างหน้าเนี่ย
อี ที เอ็น ก็คือนี่ฮะน่าจะมี E Arena เนี่ยที่เล่นสบายสุดนะมาจองพื้นที่ไว้ก่อนนะรอปิดขวาเลย
เชื่อ เอฟ ดับเบิลยูเล่นเหล่าแน่เลยวะชาร์เปอร์ตายอ่ะ
คิวคอนเฟิร์มกับอี ที เอ็นนะไม่ยากแน่นอน ตอนนี้เหลือหกทีม คุณเฟรมว่าไง
อืม
โอ้โหคุณตบมาแบบนี้ จะไปรออะไรฮะ
จัดเข้าไปที่
MiTH เนี่ยไม่สวยเท่าไหร่มุมนี้
อ่า
อ่า
E Arena สามร้อยเปอร์เซ็นต์ของผม
เฮ้ยกูหูใจหายเลยเอไปขึ้นมา
เฮ้ย
ท้าล่ะ
ตอนแรกนึกว่าจะทาย
คุณท้าล่ะเออ
เกมใหญ่ผมไป เอ็มไอ
โอ้ใจหายเลยช็อตกี้
ทีเอสเกมนี้
อ่
เอาก็ต้องอยู่ MiTH
เอ
า
ได้เลย
นะ
โอ้
และคุณก๊อตคุณเบิร์ตล่ะ
จานบอก MiTH อ๋อนึกว่าจะ
ผมคิดว่าเอฟ
ไม่ไม่
ดับเบิลยู
ทายนึกว่าจะพิดิก
กินข้าวยังที่ที่ก่อนมาป่ะ
ใจหายเลยเมื่อกี้
กินแล้วกินแล้ว
โอเค
ดีแต่แค่แค่วิเคราะห์แค่วิเคราะห์
คุณคิดว่าไง
ผมคิดว่า
เฉยๆ
เอฟ ดับเบิลยู
เอฟ ดับเบิลยู
นะครับผมแค่วิเคราะห์เฉย
อ่า เฮ้ยแต่ถ้า เอฟ ดับเบิลยู ได้ไก่มันเลยนะโซนตกชั้น
อ่า
เอาฮะ
เอาแล้วฮะ
ติดสี่ครับผมเอียรินอ่าเจอตัว
อ่านิ่งนิ่ง
เฮ้ย
นิ่งนิ่งโอ้โหแต่
อุ้ยอุ้ย
ไปพลาด
มันไม่โดนหัวฮะ
สองเม็ดแรกฮะ
ใช่ฮะอุ้ยแต่ว่าเหมือนจะโดน
เฮ้ยแต่เหมือนจะไม่โดน
damage มารัว
เช็คซิ่งเอาเจ
โดนพอส เจคอบ
ๆเจคอบ
คอบและเรียบร้อย
เอ็กโคสิต นี่ไง kill เยอะอีกแล้วอะที่บอกไป average kill ต่อเกม หกจุดสาม ตอนนี้เจ็ดแล้ว
เจ็ดแล้ว
อุ้ยเหยียบแม่
แล้วอุ้ยแล้ว เก็บได้อีกหนึ่งด้วยฮะอี
ให้แบบ ให้แบบ
ที เอ็น
คือฝั่งซ้ายเนี่ยน่าจะเล่นยากแล้วครับตอนนี้เหลือแค่ อี ที เอ็นด้วยนะเอียรีน่าก็โฟกัสอยู่
อุ้ยดีนะชาร์เปอร์ยังอยู่ได้เว้ยเขาเลยดึงแบบอุ้ย
ยิงกันไปแบบนี้คนที่
เอา
เหยียดแม่มิดเราเคาะแบบ
ควันอีกหนึ่งทีมนั่นคือท่านของชาร์เปอร์นะเลโคติดไปน็อกได้ของเช็คซิ่งครับ
บอกแล้วว่าอย่าให้พวกกูมีคูณแปดไอสัตว์
อย่าบอกนะ
อือหือ
ยิ้มแตกเลยนะตอนนี้
ว่า
มีภาพอย่างนั้นแหละภาพมันเป็นประมาณนี้แหละคูณแปดอ่ะ
ว่าพื้นที่ดีๆแบบนี้แล้วพอส ฝืนวิ่งมาละโดนเห็น หลังต้นไม้ยังช่วยอยู่ว่าดักแมนโอ้ล็อกขาละเลนลิก
เออเรียบร้อยเข่าแตกเลยครับผมเมื่อสักครู่นี้เหลือสี่ทีมครับผม
เรียบร้อย
E Arena ยังน็อกดาวน์อยู่หนึ่งเป็นเช็คซิ่งนะครับ
ครับ
อุ้ย
สองทีม
ส่วนเอฟ ดับเบิลยูสี่คนเหมือนกันครับผมเอ็ม
ผมว่าเอฟดับเบิลยูอย่างเงี้ยผมว่าเอฟ ดับเบิลยูวนไปหา
ไอทีเอชเหลือสามคน
E แล้วเว้ย โอ้
อุ้ย
ครับ
โห
แล้ววงอี
ชาร์เปอร์สองคน
อุ้ย
เอ
วงไปหาเอียรีน่าครับ
ว้าบอกว่าไอ้เหี้ย
ประเด็นคือแบ่งเป็นสองทีมจากโซนลุ้นตั๋วและสองทีมจากโซนตกชั้นนะครับท่านผู้ชมตอนนี้
มึงทำเกินไปเปล่าวงไหนมึงแบบ
ถูกต้องครับ
เฮ้ย
อุ้ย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 
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
สัตว์ทุเรศ
ตัวใกล้มา
เหลือสามฮะ
เกือบหายนะตรงนี้ต้องหลบไปปั๊มยาก่อนเลยครับผมเจคอบ
เล่นยังไงกูถามก่อนอะกูถามก่อนว่าเล่นยังไง วงขนาดเนี้ย
อ่าแล้วดึงเพื่อนกลับมาได้ด้วยนะ
ภาพเหมือนเล่นเหมือนวงเดย์เมื่อวานเลยสัตว์
ครับ
แบบนี้โอกาสที่เอียรีน่าจะได้ไก่ถือว่าสูงมากครับสูงที่สุดในอ่าสี่ทีมนี้นะครับ
สภาพ
ถูกต้องฮะตอนนี้คือถอยกลับ
อืม
โคตรช่วยเลยไอ้เหี้ย
ไปตั้งโซนรอได้เลยนะเพราะว่าสามทีมนี้ยังไงก็ต้องไฟท์กันเองเลยฮะ
พวกกูทำมากันขนาดนี้ทำไมเนี่ย
เอโคสิตครับ
สามโมงหมดแล้วด้วยครับ
งุนหงิดว่ะไอ้เหี้ย
เอาครับผมคือแซงเนี่ยแซงแน่ๆและ
กวย
MiTH
ครับ
แซงแน่ๆอ่าใช่
เฮ้ยหรือเปล่าแต่ถ้าออกเลยแบบไม่ได้คิวเลยก็
อีคิวหนึ่งอ่ะอีคิวหนึ่งอ่ะแซงแต่อาจจะเป็นรองในเรื่องของ
เออ
placement point หรือเปล่า
อืม
ถ้าถ้าเกิดว่าเท่ากันใช่ไหม
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเว้ยไอ้เหี้ย
อืม
เราต้องรอดู
เมื่อวานวงโคตรสะทุนน่ะวันนี้เปิดมาเกมแรกเอากูอีกแล้ว
โอ้นี่ฮะยังไม่มีคิวยังไม่มีทางด้านของ
มาดูฮะ
ครับ
เอ่อน็อกดาวน์ในช่วงท้ายนะ เอฟ ดับเบิลยู ยังไม่ได้เล่นกับใครเลยแต่ตอนนี้เปิดมาแล้ว
โอ้โหมาเล่นเลย
นี่ไง Made in Thailand กับ เอฟ ดับเบิลยู ก็ผมหันมาหมดเลยฮะ เอาแล้วครับ เอฟ ดับเบิลยู กับ MiTH
เปิดหนึ่งลูกแล้วเดินเคลียร์ขวาแต่เดินสุดไม่ได้โดนเบรก
โอ้เราจะตีเลยวะ เนี่ยเราทำ
บานาน่า
ไว้โดยบานาน่าวัน
วงมัน วงมันบังคับเราเล่นขนาดไหนอะมึงดูดิ
แล้วกันอะไรกันได้อีกหนึ่งด้วยหรือเปล่า เมื่อวานนี่เกือบคลัตช์ได้นะฮะ
วงมันบังคับเราเล่นเกินเว้ยเฮีย
วงวง ยังไงครับผมต้องถอยลงไปทางด้านล่างก่อน
มันไม่ โอ้
เฮ้ยระเบิด
เลยฮะ
เยหวานว่ะ
ลงแรง
เหมือนบังคับว่ากูไม่ได้แชมป์อะแบบเฮ้ยมึงมึงลองมึงบีบตรงกลางอะกูกูขอมึงบีบตรงกลางก็พออะกูขอ
เราพอเซน โดนฟูโซนฮะ
ไงครับ
แค่นั้นเลย
ทีขึ้นมาเอ็กโคสิต
เฮ้ย เรียบ
เอ็กโคสิ
กูบีบกูขอ
เรียบร้อยครับ
ตได้อยู่
แบบบีบตรงกลางก็ได้อะ
ผมนี่ฮะได้
ได้สองเลย
อุ้ยเชี่ยไอ้โคสิต
ไปสองเลยเหลือคนเดียวผมเป็นบานาน่าวัน
เอาไปสองเลย
สเปรย์ไปแบบนี้
ก็ตึงตึงจัด
แต่มีเจจัวนะ
เอียรีน่า
ตึงจัดอุ้ยสแนปสแนปสแนปแบบสแนปสแนปแบบโอ้สแนปมาหมดเลย
เอฟ ดับเบิลยู สี่ทีมดันมาเพราะว่างั้นเรียบร้อย
เรียบร้อย
หมดเลยเฮีย
เอโคติกับเจคอบคอมโบไปเอียรีน่าสี่คนครบไม่น่าพลาดแล้วครับ
ว้าว ไอสัตว์สี่สี่สี่ลุมสี่สามลุมสี่ด้วย
ไม่ต้องฮะ
แต่ต้องระวังชาร์เปอร์จั่วนะ
ครับผม ถูก
นี่ไง
ยังไง
โอ้ไม่น็อก
มี damage ติดไปฮะซิซี่
ยังยังฮะไกลอยู่ไกลอยู่
วนโอ้โหแต่เจ็บจัดเลยฮะซิตี้
อย่าเกินวงแม่งแบบ
ต้องถอยออกมาก่อนครับผมเพราะว่ามีชาร์เปอร์เนี่ยขึ้นมาอีกทางหนึ่งนะแต่ว่าแม่เหมือนก็ยังรอ
ใช่ครับ
MiTH อยู่เหมือนกันครับ
อ่ะแล้วขยับรถแบบนี้เฉยๆเม็ดเดียวพอครับผมเลือกจากบูโซนมันตอดมาให้แล้วยังไม่พอฮะเม็ดเดียว
เอ้าแต่ว่าไปเลือกถือ
อุ้ย
option นะตรงนี้
โอ้โหไม่งั้นซิกแซกได้นะครับ
เฮ้ยแต่ว่าได้
ถึงนะ
ถึง
อยู่ ปึ้ม
ไม่ถึง
อุ้ยไม่ได้ว่ะ
โอ้ไม่ถึงฮะ
อุ้ยยังเข้ากันมาได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
เจคอบ เจคอบเอ็กโครซิตครับผม
กูว่าบอกเลยว่าทีมพยายามแห่งปีอะกูบอกเลยกูให้เลยมีว่ารางวัลแบบเหมือน
มีรถบังด้วยครับ
ยังไงแล้ว
รางวัลแบบ
แล้วเดินขวาเข้ามาอยู่ในวงเป็นที่เรียบร้อย
หนังอะแบบเฮ้ยนัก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 ไอ้นักกีฬาพยายามแห่งปีอะไรเงี้ยให้เลยเจคอบ
อุ้ยอะไรก็ไม่แน่ไม่นอนนะอีเอ ทีสองสอง
อะไรเงี้ยแบบ มีป่ะแบบ feeling แบบรางวัลนักกระดาษ
ต้องครับ
อ้าวแล้วดิวงกลับมาที่สองคนของ อี เอ อะและ MiTH อยู่ในวงครับ
ใช่ครับ
ต้องรับให้อยู่อะ
แปลว่าต้องรับชาร์เปอร์กับ E Arena เลย
อ่า
ทีนี้
โอ้แล้วหมุนขวาด้วยฮะ
เอา
อ้าว
กลายเป็นสี่ทีมไปแล้วฮะสอง
แบบนี้
ทีมแบบวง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 
สองสองสอง
โอ้โห
วงอันนี้แห่งปีเหรอ
ยังไงฮะมุมนี้
แยกคู่เล่นครับผม
เขาเรียกว่าวงแบบ
กะรวบหมดเลยนะตรงนี้
วงหนีแห่งปีเหรอรางวัลวงหนีแห่งปีอย่างเงี้ยเหรอ
แต่เอ็มไอได้สิบคิวครับเกมนี้ท่านผู้ชมมาขึ้นที่สองแล้วครับ
ใช่ครับ
กูเชื่อว่ามิกกูทำได้นั่นแหละ
แต่ถ้าเกิดว่าเอียน่าปิดไก่ได้ก็น่าจะ
กูบอกเลย สัตว์
เกือบเกือบนะเกือบแซงเพราะว่ามูดเหมือน
สองลุมแปด
อืม
จะไม่พอครับ
อ๋อใช่
ถูกต้องครับ
ไม่พอไม่พอ
สองลุมหกเหรอ
แต่เนินนี้โล่งเกินนะดูท่าแล้วชาร์เปอร์อาจจะหมุนกลับไปหา MiTH อยู่ดีฮะ ต้อง
หมุนทางไหนก็เจ็บเหรอ
หมุนทางไหนก็เจ็บนะตอนนี้ชาร์เปอร์อยู่นอก play zone ครับ
ใช่ครับ
นี่ฮะเหมือนบังคับให้หมุนหา MiTH ครับตอนนี้
หรือว่าเดินแสกกลางไปเลยอ่ะ
เฮ้ยเอาเลยเหรอ
เออ
แต่ถ้าเกิดว่าหมุนมาหา MiTH นี่ก็คือเหมือนเป็นการส่งไก่ให้กับ เอ อารีนาแบบไกลๆ
ใช่
พยายาม
เลยนะ
ใช่แต่ถ้าหมุนขวาเนี่ยจะได้ลุ้นละ
เข้าวงอวอร์ดเหรอ
อืม
ทางด้าน เอ็ม ไอ ดี เอส
ไอ้เหี้ย
นะครับ
ก็ต้องรอดูว่าผมตัวแปรสำคัญนะสำหรับชาร์เปอร์
ครับ
ชัปเปอร์ไปเลยชัปเปอร์ไปเลย
หรือถ้าเกิดว่าหมุนมาหา MiTH แล้ว
ชัปเปอร์จิ้มเลย ชัปเปอร์จิ้มเลยจิ้มเอเลยไป
มี สามารถปิดไฟได้โดยที่ไม่เสียเลือดเสียเนื้อเนี่ยก็ต้องรอดู
ไป ชัปเปอร์จิ้มมิด เฮ้ย
นะฮะ
อืม
ดิวมามึงตะโกนเลยเปิดไมค์
เพราะถ้าเกิดไปโดนตัดน็อกหรืออะไรไปเนี่ยเผลอๆอาจจะจบสามเลยก็ได้มีโอกาสนะ
มิด รวมกันเปล่าเป็นซีซี
เพราะว่าไม่มี option ในการเดินทางไม่ว่าจะเป็นแฟดไว้หยุดการพีคขึ้นมาหรือว่า smoke ไว้บังจังหวะยิงนะครับ
ซีซีกับเอรวมไหมรวมไหมอะไรเงี้ยแบบมีไหมมีมีมีระบบนี้ไหม แบบแบ่งกันไปเอ้ยแบ่งกันแบบเหมือนเหมือนทีมเดียวกันอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสองคนชัปเปอร์ไปขวา
อืมถูกต้องครับ นี่ฮะขวาโล่งเกินไปฮะต้องดูว่าจะเลือกหมุนหรือเปล่า
เดี๋ยวสองคนมิดไปซ้าย เดี๋ยวสุดท้ายมาเจอกันเอง
เฮลิกครับล็อกรออยู่
มี
ขาด
แล้วฮะ
ไหมมีแบบอย่างงี้ไหมแบบเปิดมงเปิดไมค์แบบมันน่าจะได้นะเอาจริงมันมันน่าจะเจรจาได้ป่ะไอสัตว์
เลยครับ ขาดเลยแล้วเอ็มไอไปสนใจทางขวา
โอ้โ
โอ้ย
หลังยิงเลย
หซิซี่
เชี่ย
ยังไงดีครับผมมุมนี้แล้วก็โอ้โหเช็คติ้งมาได้ซิกแซกด้วยขึ้นมา
โอ้โหเย
จังหวะนี้ของเออารีนาครับผม
่
MiTH เหลือหนึ่งชาร์เปอร์เหลือหนึ่งแล้วเดินเลยฮะเรียบร้อยฮะ
โอ้โห
เรียบร้อยอ่านี่ไงจบสามจริงด้วยครับผมเรียบร้อยฮะ
เนี่
อี
อี
ย
เออารีนา
อารีนา